ไอ้โดนกินหยังเนาะ
กินเย็นตาโฟครับผม
เย็นตาโฟติ
ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ ลุงจ๋า อร่อยรสเด็ดไม่ต้องปรุง
อืมอ่านมันเบิดว่าซั่น
กำลังใจบัตติ้ง
นี่ว่า
ขี้ดื้อกินหยังขี้ดื้อ
กินยังก่อน
กินกระเจียวครับ
กินก๋วยเตี๋ยว
โอ้ไม่ใช่
เจ้ามือ อันต้นเจ้ามือบ่เจ้ามือเลี้ยง แม่นบ่ เลี้ยงบ่แม่นบ่
บ่ครับ
เอ้า ว่าสิมาเลี้ยงซั่นน่ะ
ยืมไอ้ดอนก้อนดาวผมใจ
อู้บ่ได้คืนดอกสิว่า
อืม ได้คืนบ่น้อบัดนี้
ขอซะบางสิไม่ยืมต่อขอ ขอนะครับ มาดู
บ่ได้
อันยืมบ่ได้คืนดอก ยืมมื้อนี้ลืมมื้อนี้
ได้ โอ้ยลืมแล้ว
นั่น ขอนะครับ
ตาขอพักหลายๆครับผม
เอาแต่ผักเลยบ่
ก็จะผัก
บ่ต้องเอาเส้น
ขออยู่ขอกิน
บ๊ายบายครับ เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ของผม
เฮ้ยเป็นตาแซ่บแท้ว่า
โอ้แต่เสีย
เออ
ที่ซื้อมาด้วยแบงค์ปลอมนะ
ฮะ
ของผู้ใดเนี่ยครับ
นี่เด้เห็นบ่เนี่ยจกแล้วจกแล้วนี่
เอ้า
ยกแล้ว
จกแล้ว
ดอกได้ลอยเย็นลอยละยี่
เอ้าชิ้นเล็กน้ำตกไหมครับ
สิเล็กต้นละนี่
ตาครับอันนี้ของผู้ใดครับ
บ่อยู่ติ ก็เย็นตาโฟตัวน่ะ
เย็นตาโฟตัวละน้อยมันบ่มีเสียง สองอันครับ แม่นครับแม่นครับ ขอบคุณครับ
โอ้เพื่อนกินเย็นแต่พูดก่อน
เบิ่งปรุง แล้วบอกซะก่อน
หล่อบ่หลายแต่อ้ายโอนไว้ได้น้อง ขอลูกชิ้นนั่นหลายๆครับ
ขออีกแล้ว
พอก็ต้องจ่ายเพิ่ม
ซื้อบ่ได้บ่คือมีแต่ขอเจ้า
กินเผ็ดบ่ดีตอนเช้าอะ
แต่นิดเดียว
หล่อบ่หลายแต่อ้ายโอนไว้ได้น้อง
ป๊าดแซ่บจัง เป็นตาแซ่บอยู่ดอกเบิ่งสีแล้ว
บ่ทันได้กินอยู่
แซ่บครับแซ่บ
พระเอกโดนเลี้ยง
เอาเลยครับ นี่กังฟูเลี้ยง เอาบ่มีส่วนดิครับ
นี่
มีส่วน เดี๋ยวเจ้าของมาก่อนนะแม่น
ไอ้ดื้อเลี้ยง
เออ
พี่เป็นสัตว์กำลังใจใช่ไหมครับ
ขี้ดื้อว่ายืมไปยืมไปดนก่อนว่าซั่นขี้ดื้อว่า
ใช่ไหมครับ
ยืมก่อนเด้อครับ บ่ได้
ไอ้โดนจับผมกันนะครับ ว้าว
นี่เป็นหยังไง
มีขาวแห้งครับ
แซ่บบ่แซ่บบ่
ใส่น้ำปลาให้อ้ายเด้
เอา
อีก อีกพอ
ใส่ของขี้ดื้อเด้ นั่น
ครับผม
แซ่บแท้ว่า
สาธุเด้อว่ามีไผไปแบ่งมาเนาะ
สาธุยังก่อน
ไอ้ดนข้าสิไปกินอยู่ไสอะ